กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTH Fishing นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรอกตกปลาตัวใหม่ของ KTH Fishing เป็นรอกของค่ายนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูไกด์ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งส่งสายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับฝาปรับหน่วงปรับหน่วงแม่เหล็กเป็นอย่างนี้นะครับ แม่เหล็กสิบเมตรนะครับผม สปูลตื้นนะครับ ถ้าสั่งเขาจะแถมสายมาให้เต็มสปูลนะครับ ถ้าจะเป็น พี อี เบอร์หนึ่งนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับผมเป็นระบบคลิกเสียงปลาลาก แต่ผมไม่ได้ใส่มานะครับผม ผมถอดไว้นะผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกประเก็นนะครับผม แต่ผมได้อัพเป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะครับผม ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วน พวกนี้นะครับผมจะมีคลิกเสียง นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีครับ ตรงนี้มีอยู่แล้วครับ มีทุกรอก แล้วก็มีจุดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม